ครับในขั้นตอนนี้เราจะตั้งคำถามนะครับคุณก็ลองตอบคำถามของเราซื้อนะครับ ข้อที่1เช่นเดียวกันเราใช้คำมาให้คำมานะครับ张大中是泰国人吗เราจะถามอะไรครับ จางตาจงเป็นคนไทยใช่ไหมนะฮะตอบเลยตามนี้เลยนะครับตอบเลยนะครับข้อที่2หวังเหมยเหมยหวังเหมยเหมย是英国人吗ใช่หรือไม่เขาเป็นคนอังกฤษใช่ไหม ตอบคำถามเลยนะครับ แล้วถ้าเราไม่ใช้คำว่ามะเราใช้คำว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะก็是แล้วใช้คำว่า不是不是สามคำนี้ก็คือก็เปลี่ยนเป็นคำถามได้ก็คือใช่หรือไม่นะครับเราจะลองถามดูนะครับ张大中是不是英国人是不是英国人ควรจะปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ตอบเป็นอย่างนี้张大中不是ไม่ใช่不是英国人โอเคเราลองถามอีกข้อหนึ่งคุณตอบเองนะครับหวังเหมยเหมย是不是ใช่หรือไม่是不是泰国人นะครับนะตอบเองนะตอบเองดูข้อมูลนะ หวังเหมยเหมย เป็นคนไทยหรือไม่นะครับ ลองตอบดูนะครับ ต่อไปเราใช้คำว่า谁ใคร ใครเป็นคนไทย เอาตัวนี้มาแทน อันนี้แหละแทนคนนี้ ก็ถามได้ถามเป็นว่า谁是泰国人ต่อไปนี้แล้วใครเป็นคนอังกฤษล่ะ谁是英国人กัวอยู่กับที่หนึ่งวิกัวไม่ใช่กัว ไม่ใช่กัวกัวเนอะพยายามไม่ใช้เสียงจมูกนะครับ谁是英国人ใครเป็นคนอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วเรามาลองใช้ตัวนี้ดู นะครับ ลองใช้คำว่า还是นะอันนี้หรืออันนั้นนะครับ张大中是泰国人还是英国人เราจะถามอะไรครับ ประโยชน์มันยาวนะครับ เอาใหม่ทีนะครับ张大中是泰国人还是英国人คำตอบอยู่ตรงนี้ นะครับ王美美是泰国人还是英国人คำตอบนะครับ เราใช้คำว่า还是ปุ๊บจะทำให้ประโยคมันยาวเลยนะครับนะ ฝึกจนชินฝึกจนชินอันนี้มันจะเป็นการที่จะตั้งคำถามนะฮะสำหรับคนจีนนะครับ แล้วเสร็จแล้ว เราใช้คำว่า什么什么นะฮะใช้คำว่า什么ก็คืออะไร ถ้าเป็น姓什么姓什么ก็คือนามสกุลอะไรนะคนไทยไม่ค่อยได้ถามว่านามสกุลอะไรหรอกแต่ว่าคนจีนเขาถามกันนะฮะเขาถามกันโอเค姓什么ก็คือนามสกุลอะไรนะวางไว้อย่างนี้นะครับ นะ ต้าจงคือชื่อเขาใช่ไหมครับนะถ้าเราไม่รู้ว่าเขานามสกุลจางอ่ะ นะเราสามารถถามว่าต้าจง姓什么大中姓什么เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเมเมนามสกุลอะไรเราก็ถามได้ว่าเมเม姓什么美美姓什么โอเคนะฮะ เอาละเสร็จแล้ว เรามาพูดคุย คำนี้ คำว่าหนา ไหนประเทศไหนนะฮะประเทศไหน นะก็เป็นคำถามได้เหมือนกัน อันนี้วางไว้เหมือนเดิม ถ้าเราจะถามว่า จางต้าจงเป็นคนประเทศไหนหรือคนประเทศอะไรนะครับใช้ตัวนี้มาแทนตัวนี้ ก็เป็นคำถามเลยนะครับเราลองถามดูนะครับจางต้าจง是哪国人哪国人นะหรือว่า哪一国人อ่านเร็วๆก็คือ哪国人นะฮะก็เหมือนกันเหมือนกันเอาใหม่อีกที จางต้าจง是哪国人เป็นคนประเทศอะไรหรือประเทศไหนนะครับ แล้วอันนี้ล่ะนะฮะ เอานี่มาแทนตัวนี้ก็มัน แทนตัวนี้ก็เป็นคำถามเลย ก็เป็นคำถามเลยนะครับ王美美是哪国人เป็นคนประเทศอะไรนะครับลองตอบดูลองตอบดู พอได้ยิน คำถามของเหล่าซือก็หยุดเลย แล้วเสร็จแล้วค่อยๆคิด หรือไม่ต้องค่อยๆคิดตอบได้ก็ตอบเลยนะครับ หยุดเหล่าซือได้นะครับ เอาละเสร็จแล้วคือ อันนี้เราก็ถามเสร็จแล้วใช่ไหม เราสามารถจะถามว่าเขาชื่ออะไรได้ไหมสมมติเราไม่รู้ว่าชื่อเขา เราไม่รู้ชื่อเขา เรารู้แต่ว่าจางคือจาง มิสเตอร์จางเรารู้แต่ว่า มิสหวาง หวังก่อนนะฮะ นามสกุลก่อนนะครับนะ ไม่เหมือนภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะครับมิสเตอร์ก่อนเราไม่ใช่นะฮะเราจะนามสกุลก่อนพูดนามสกุลก่อน จางเสร็จแล้ว先生อ่านตาม老师นะ先生เชิงโซโซนะถอยไปลิ้นถอยไปนิดนึง先生มันจะเชิงนะฮะไม่ถ้าเจอตัวนี้ก็จะเชิงเชิงเชิงไม่ได้นะครับ先生ดีมาก จาง先生ก็คือมิสเตอร์จาง จาง先生ชื่ออะไรถามยังไง ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ เจ้าคือเรียกว่าหรือชื่อว่า อ่านตามหลักสูตรนะเจ้า什么名字名字คือชื่อนะครับชื่อนะครับ叫什么名字อีกทีนะครับ叫什么名字นะฮะ张先生叫什么名字คุณจางชื่ออะไร ถ้าเราถามว่า你叫什么名字你ก็คือคุณคุณชื่ออะไร หรือเธอชื่ออะไรนะ你叫什么名字นะครับนะ โอเคต่อไปนะครับต่อไป张先生叫什么名字 Mr. จางชื่ออะไร นะ คำตอบคือ张先生นี่คือชื่อเขาใช่ไหม叫大中ชื่อว่าตาจงเวลาถามนะฮะต้องมี什么แล้วต้องมี名字ด้วยแต่เวลาตอบนะฮะเจ้าเสร็จแล้วตามด้วยชื่อเลยก็จบ เอาละเราจะลองถามดูอีกคนนึงอีกคนนึงหวัง小姐小姐คือมิส คุณผู้หญิงนะ小姐คำว่า a อยู่กับที่หนึ่งวิ เจ นะฮะหวัง小姐叫什么名字อ่านตามหลักสูตรนะครับหวัง小姐叫什么名字อีกทีหวัง小姐叫什么名字叫เรียกว่าชื่อเรียกว่าอะไร แปลตรงๆก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือชื่ออะไรนะครับโอเค เอาละ แล้วหวัง小姐ชื่ออะไรนะครับ จำได้นะครับ ก็ ตอบว่าหวัง小姐叫美美ก็แค่นี้นะครับหวัง小姐叫美美ถ้าถามว่า老师叫什么名字老师叫老师叫什么名字นะครับนี่คือนามสกุลของ老师นี่แหละคือชื่อ老师老师叫陈雷老师叫陈雷แล้ว老师นามสกุลอะไรล่ะ老师姓แล้วอะไรอยู่ไหนนะใช่แล้ว老师姓什么老师姓什么นะครับแต่อันที่จริงนะครับอันที่จริง ถ้าถามต่อหน้ากันนะฮะถามผู้ใหญ่ต่อหน้ากันว่าคุณ姓什么你姓什么มันจะตรงไปมันจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับแล้วควรจะถามยังไงถ้าถามผู้ใหญ่นะครับเอาละอันนี้วางไว้อันนี้วางไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าถามบุคคลที่สามตัวอย่างเช่นเขา他姓什么ไม่มีปัญหาเขาไม่ได้อยู่กับเราเขานามสกุลอะไรนะบุคคลที่สาม姓นามสกุลอะไรนะครับหรือพวกเด็กๆนะฮะพวกเด็กๆนะรวมทั้งนักศึกษานะฮะคุณชื่ออะไรคุณนามสกุลอะไรถามอย่างนี้ก็ได้你姓什么ตอบต่อหน้ากันไม่มีปัญหาไม่มีแบบว่าสุภาพไม่สุภาพก็ยังเด็กอยู่ถ้าพอเราทำงานแล้วเราเจอคนที่แปลกหน้านะฮะในสถานที่ทำงานนะฮะเราทุกคนเป็นผู้ใหญ่กันนะครับเราไม่ใช้คำว่า你姓什么นะอันนี้มันตรงเกินไปนะครับเราจะใช้คำว่าสามคำนี้เมื่อกี้เราได้บอกแล้วว่า您ก็คือหนีแต่ว่าสุภาพกว่าคำว่าหนีแค่นี้เองไม่ถึงขนาดท่านนะครับไม่ถึงนะฮะก็ลองดูนะครับ您贵姓姓คือนามสกุล贵คือมันเป็นการยกย่องเป็นการให้เกียรตินะฮะก็คือนามสกุลที่มีเกียรติของท่านคืออะไรนะฮะสามคำนี้เป็นคำถามไม่ใช่บอกเล่านะอีกไม่ใช่ปฏิเสธสามคำนี้ก็คือว่านามสกุลของท่านคืออะไรนะครับ您贵姓อ่านตามหลักคือ您贵姓您贵姓ตัวนี้นะครับตัวนี้อันที่จริงคือสระเอนะฮะสระเอสระเออยู่กับที่หนึ่งวิ贵贵เอเอกุกุกุเอ贵姓เอาใหม่ที您贵姓ผู้ใหญ่ถามกันแบบนี้นะครับแล้วตอบล่ะคำตอบเป็นยังไงก็คือฉันนามสกุล 我姓นะสมมติเราซื้อนามสกุลหลี่ ก็我姓李我姓李แล้วถามกลับล่ะถามกลับล่ะ您นะตัวนี้นะครับ您您นะ หรือ กลับไป เราก็เอาใหม่อีกที เราก็ถามเขาอย่างนี้ เขาถามเรา您贵姓เราตอบเสร็จแล้ว เราก็ถามเขาว่า您贵姓ก็เพราะดี หรือว่า您นะก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วคุณล่ะนะครับก็ได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะนี่คือพูดถึง สังคมผู้ใหญ่นะฮะเราไม่ถามชื่อนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณชื่ออะไร เรื่องนี้นะจีนกับไทยเหมือนไม่เหมือนกัน เราจะถามนามสกุล แล้วเสร็จแล้วถ้าเป็นเพื่อนนะครับเราก็สามารถเรียกชื่อได้ นะฮะถ้าหากว่า เป็นเพื่อนสนิทนะก็จะเรียกเป็นชื่อเล่นเรียกเป็นชื่อที่มันสั้นๆได้นะครับไม่เหมือนคนไทยนะคนไทยก็ ส่วนใหญ่ใช้เล่นเรียกเป็นชื่อเล่นนะครับก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ หรือถามชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าภาษาคนจีนนะครับเขาไม่ทำอย่างนี้นะครับ ในสังคมผู้ใหญ่เขาไม่ทำอย่างนี้กันเลยนะครับนะโอเคอ่ะ เอาใหม่อีกทีนะครับเอาใหม่อีกที美美ไม่张先生มิสเตอร์จางชื่ออะไร叫叫什么啊哈叫什么名字มิสเตอร์จางชื่ออะไร แล้วถามว่าคุณชื่ออะไรล่ะ ก็你叫什么名字นะฮะก็คือ你叫什么名字แล้วตอบว่าอะไรนะ我叫อะไรก็ว่ากันไป แล้วเราซื้อก็เรียกว่า我叫陈磊หรือเราสามารถพูดเป็นว่าทั้งนามสกุล ทั้งชื่อพูดไปเลย我叫李承磊ก็ได้ นะครับโอเคนะ โอเคต่อไปนี้นะต่อไปนี้ นะฮะเราซื้อก็จะ นะ ก็จะให้คุณลองถามดูนะครับนะ อย่างเมื่อกี้เราก็สามารถถามได้ว่าคำว่า谁ใครเป็นคนอังกฤษก็ได้นะครับโอเคเราก็ลองถามดูเองนะลองถามดูนะ ถ้ายังไม่คล่องก็กลับดูใหม่อีกที ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าคุณ ต้องตั้งคำถามเองตามที่เราซื้อบอกทีละข้อทีละข้อนะครับนะ โอเคนะ แล้วขั้นตอนนี้ก็ เราซื้อก็สอนถึงแค่นี้ก่อนนะครับ